ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า มันชื่อลูกจันน้อยอุทัยนะจ๊ะ ถ้ามาบ้านแหลมต้องมาทำโมบายและไม้ฝาดดอกหญ้ากันนะจ๊ะ แล้วก็ไปพักบ้านฟ้าใสโฮมสเตย์นะจ๊ะ เนี่ยเลือกก้านให้เท่ากันให้เป็นแล้วก็เป็นกำๆแบบนี้ก็พอนั่นแล้วก็กำแบบนี้ กำนี้เสร็จก็ประมาณ5 กำ 5 กำแล้วเราก็เอามาใส่นี่หัวไม้ฝาดก็ประมาณ 4-5 อันแล้วแต่แล้วก็มาแผ่กระจายแบบนี้ค่ะแล้วก็เย็บตามรูมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เย็บไปกระจายกระจายแล้วก็ทำให้มันเสมอให้มันหน้าเสมอกันนี่ค่ะก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ เย็บเสร็จแล้วเราก็มาใส่ด้ามแล้วก็เอาตะปูตอกเราจะเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบ โมบายก็ชอบทำก็เหมือนไปดูใน YouTube เงี้ยเปิดดูก็ชอบก็เอาลองทำ ก็ เนี่ย ก็ไม่ยากค่ะง่ายใช้เป็น ที่กบรับดินสอเราเนี่ย แล้วก็หลอดทำได้หลายรูปแบบทำเป็นดอกไม้ก็ได้ค่ะเนี่ยมันก็แย่เป็นกบแล้วก็หมุนเงี้ยมันก็จะเป็นเกลียวออกมาเงี้ยพอมันได้มาแล้วเราก็ต้องผ่ากลางถึงจะเป็นเส้นๆพอตัดเหมือนผ่ากลางก็มายันหัวนี่แต่เราไม่ต้องให้หลุด ค้างแค่นี้ ก็จะเป็นเส้นแบบเนี้ยเนี่ยสองเกลียวนี่เท่ากับเส้น หลอดอันเดียวคือเราผ่ากลางเอาไว้แขวนตามระเบียงบ้านตามห้องนั่งเล่นเราแขวนสวยๆหรือจะเอาหลอดไฟใส่ก็ได้ค่ะก็มันมีบอกน้ำเจาะ3เป็น3สายเอาลวดร้อยร้อยร้อยตามเนี้ยแล้วมันจะเป็นพุ่มพุ่มแล้วเราทำดอกไม้เสียบงานตีมือนี่ชอบทุกอย่าง <laughs> ถึงแล้วจ้าบ้านฟ้าใสโฮมสเตย์จ้า เชิญมาข้างในเลยจ้า อันนี้ห้องนอนจ้าหนึ่งห้อง ชั้นล่างนะจ๊ะนอนได้2 คนจ้าแล้วก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนี้เป็นห้องที่2ไปข้างบนจ้าไปดูห้องนอนอีกห้องจ้า แล้วก็จะไปชมดูวิวข้างบนสวย อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งจ้ะ ก็สบายๆก็6 คนจ้ะ มันเย็นสบายสดชื่นคือลมพัดเดินตลอดด้านหลังก็จะมีวิวสวยมากเวลาเขาทำข้าวก็เขียวสตรีเลยนั่งรับลมได้เลยจิบกาแฟช่วงเช้า <laughs> สบาย <laughs> ชมแล้วชอบ จองก่อนเที่ยวกันนะจ๊ะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า